ยาโดนบุรีรัมย์ตัดได้ครับโอ้แต่จังหวะนี้จิ้มได้เร็วสารัชสารัชลองสั่งไกลครับโอ้โหซ้ายแม่ปริ้นเยอะเหมือนกันครับออกหลังไปเลย
ลองช่วยเก็บช่วยแก้เกี่ยวบอลคืนกลับมาจังหวะสองนี่ทำได้ดีมากแล้วก็สบช่องเหมือนกันนะครับเพราะว่าพื้นที่เปิดกว้างมากครับเจนรบเนี่ยพยายามจะวิ่งดึงเคลิสตัวประกบ
บอล ไปโดนดักเอาไว้ก่อนครับทางด้าน สารัชแตะคืนกลับมาตั้งกันใหม่ สารัชหยอดขึ้นมาอีกทีครับบอลแรง เจลบสุภชัยอ้าวครับบ่งพลาดสารัชตัดได้สารัชจะมุดไปโอ้โห ลูกนี้แล้วล้มลงไปผู้สิน
ต้องยังไงครับเหมือน
เลนสั้นครับโตติสารัชคืนกลับมาโตติโตติเลือกไหลกลับเข้ามาด้านในครับแล้วสารัชยิงยัดลูกนี้ครับปัดไว้ก่อนครับโอ้โหแม่
โอกาสได้ เก็บบอลจังหวะแถวสองเนี่ยนะครับ จากเหลี่ยมที่โดนสกัดออกมาแล้วเข้าขวาเนี่ยอัดได้หนักจริงแต่ว่าตำแหน่งตัวนั้นของศิวรักษ์ก็ยืนตำแหน่งถูกอยู่แล้วครับบอลห่างตัวไม่เยอะถ้าห่างเยอะกว่านี้หน่อยอาจปัดไม่ทันนะครับเพราะบอลพุ่งมาแรงจริง
ครับสุมัญญา มาที่สารัชสารัชทะลุมาครับ มาครับที่สารัช เจอเลยครับ แต่เล่นเร็วครับบีจีเอาครับขึ้นมาต่อออกมาธิติพันธ์ให้สารัชเบิ้ลออกไปเลยครับด้านนอก สันติภาพทันมากให้ธิติพันธ์ สารัช สารัชแตะขึ้นมาเอาครับพลิกได้แล้วคืนกลับมาครับสารัช สารัชปั่นออกมาทางขวาครับสุมัญญาอีกครั้งหนึ่ง แทงทะลุขึ้นมาครับยังไม่ผ่านสารัชอีก เกมตอนนี้เปิดนะครับชาตรีเปิดมา พลิกได้ครับสารัช สีโรด เบิร์นอีกทีครับมาโด่งขึ้นไป อย่างติดเคลิชชาติ สุพนัทมาหมดนี้แล้วเป็นบอลของ บีจีครับสารัช สารัชป้ายออกมาทำชิงสวย